ในช่วงนี้มาต่อกันที่ข่าวดีเรื่องนี้กันหน่อยต้องย้ำกันนิดละครับก็คือเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านถามกันมาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวกับเรื่องวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีการอนุมัติเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 ซึ่งจะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน 13.4 ล้านคนเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางสูงและก็ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสภาพเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัวทั้งนี้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินเพิ่มอีกจำนวน 850 บาทต่อคนต่อเดือนได้เป็นระยะเวลา 2 เดือนครับคือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมปี 2568 รวม 2 เดือนด้วยกันได้รับวงเงินเพิ่มเติมทั้งสิ้น 2 เดือนคือ 1,700 บาทต่อคนซึ่งจากวงเงินเดิมได้รับจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือนรวมเป็นวงเงินเดือนละ 1,150 บาทแต่ว่ายอดเงินคงเหลือของโครงการในแต่ละเดือนจะไม่ทบไปยังเดือนถัดไปนะครับโครงการดังกล่าวนั้นใช้จ่ายเงินจากงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 22,780 ล้านบาทนอกจากจะช่วยลดภาระค่าครองชีพแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังช่วยเพิ่มกำลังซื้อเป็นการเพิ่มยอดขายกับร้านธงฟ้าราคาประหยัดและร้านอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการกันด้วยก็ถือว่าเป็นการช่วยเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจและคาดว่าจะส่งผลให้ GDP ขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 0.07 ถึง 0.08 ต่อปีครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายกระผมจะได้เล่าให้เข้าใจง่ายขึ้นแบบนี้เอาฟังกันให้ชัดๆนั่นก็คือว่าเพิ่มขึ้นเดือนละ 850 บาท 2 เดือนคือเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมแบบนี้นะครับเดือนพฤศจิกายน 850 บวกกับ 300 เดิมเป็น 1,150 บาทครับส่วนเดือนธันวาคม 850 ก็บวกอีก 300 บาทก็เท่ากับ 1,150 บาทนั่นเองครับพี่น้อง